สวัสดีครับอยู่กับช่อง เทศแนลครับ นี่กะ เบิ้งครับ เบิ้งผานไถมันโรงกลึงจำนงครับ นี่มันสุดยอดที่ครับหัวมันนี่ นี่พามาย่างเบิ้งเลยครับ โทรศัพท์อาจจะบ่สั้นปานใดหรอกครับ มันเป็นของไอโฟนครับ แต่ว่าคันในช่องของผมเร็ว PCP อยากสั้นอยู่ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ้งหัวมันครับ ไหนครับ หัวยาวรุ่นนี้ครับ โอ้ มันมีขาดครับ เบิ้งรถครับนี่ ไรไทยมันหัวสั่นหัวน้อยครับ ผานดีนี่ต้องวัดกันที่หัวมันยาวครับ เป็นไงครับให้ดึงขึ้นให้เบิ้งครับ มันมีขาดครับ เบิ้งปลายหัวมันสุดครับนี่ผาน หัวมันสั่นนี่ครับค่าเขียน นี่มีแต่หัวไง เดี๋ยวถ้าเบื้องต้นไทยขึ้นมาครับ โอ้นี่เดี๋ยวผมจะดึงให้เบื้องครับ อันนี้ เป็นไงครับ นี่ แว่นนี้ครับนี่ สุดยอดครับ เฮ้ยคนครับ เดี๋ยวผมสิพาไปย่างเบิ่งครับ บ่ขาดครับบ่ขาด เป็นไงสุดยอดบ่ครับ โอ้ยหัวมันนะครับนี่ โอ้สุดยอดขนาดเลยครับ การันตีครับผานยี่ห้อนี่สุดยอดอยู่ครับ สุดยอดของเพื่อนอยู่ไทยดีขนาดเลยครับ ผานจำนงครับ โรงกลึงอำเภอวังสามหมอครับ ผานตัวนี้ก็ไม่ได้ตั้งยากครับ ผู้ใดซื้อมาใส่แล้วกับมือใหม่นี่บ่ โอ้ยสบายครับ มันคือผานในตลาดครับผานในตลาดมันต้องตั้งแขน ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดองศาให้พอดีเลยครับ เอาเข้าตัวรถแล้วก็ปรุงไว้ ดินน้ำหาบให้มัน ทำหาบกันแล้วก็ เอามาไถได้เลยครับเพื่อต้องไป ขันให้มันสากลงเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อต้องเลยครับผานตัวนี้ โอ้ดีของเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับซึ่งผมเป็นผู้ใช้งานครับ ผานดีก็บอกต่อพี่น้องไปครับ เบิ้งครับเบิ้งหัวมันนี่ครับคันผานดีนี่ผานตัวอื่นที่ตัดหัวมันเลยครับนี่ ตัวของเพิ่นก็ดีครับ ลงกึ่งจำนวน3หมอครับ สมมติไปซื้อมาเพิ่นครับแต่ว่า แต่อย่างเดียวครับมันถ่ารุนครับถ่ารุนจักหน่อยอยู่ครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้ครับ มัน ต้องสั่งให้เพิ่นเฮ็ดครับเพิ่นจังเฮ็ด นี่ครับ ให้เบิ่งเลยครับเดี๋ยวไถขึ้นมาอีกรอบนี้ครับ ตัวนี้ก็นี่ครับ ครับ ขาดครับไม่ว่าขาดปะ โอ้ขาดครับหัวมันมี นี่ครับไทยนี่ขึ้นดีดีครับนี่ ไม่แม่นว่าผมเฮ็ดเอาดีครับ รถไถเลยครับนี่ ขึ้นแบบว่านี่เลยครับเบิ่ง ขามันขาดนี่เบิ่งง่ายสุดครับมันสิขาดกุดกุนุ่นกุนุ่นครับหัวมัน นี่หัวมันขึ้นไปสุดนี่จนสุดปลายงัก เดี๋ยวถ้าเบิ่งไทยขึ้นมารอบนี้ครับ เดี๋ยวผมสิดึงให้เบิ่ง บักแก่นนี่มันจะขนาดได้ครับ อันนี้มันเป็นบักแก่นครับอันนี้บักยอดลำครับ ยอดลำนี่หัวมันยาวครับเนี่ย นี่ครับ เบื้องรถนี่ครับหัวมันโอ้โหขาดครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับรถไทยอะไร นี่ ไอ้บักแก่นอยู่ไหนเนาะ นี่ครับ โอ้ตัวนี้ยังนะครับ ปวกกินครับปวกไรครับส่วนนี้ ไรกับว่าขาดเลยครับนี่ จกเอาก็เห็นนี่ฟานตัวนี้ โอ้รายการนะครับ โอ้เน่าครับเน่า ไม่เป็นขาดนะครับเน่าเน่า ได้แนวแนวแนว นี่ครับ สุดยอดครับบางมันบางเหนียวเน่าขนาดเลยครับ โอ้ นี่ครับนี่ครับ เพื่อนอยู่ข้างหลังครับไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ว่ารถบ้านไถอยู่ครับข้างหลัง ตัวนี้ก็มีบักแอ่นผสมคือเก่าครับ แอ่นรุ่นใดบ้านนี่คือหัวที่ได้ ยาวเลยครับนี่สูงแพงเหี่ยวเลยครับ หัวยาวครับหัวมันเป็นบยุ่มมาย่างหัวนี่ครับโอ้ ยอดเลยครับสุดยอด นี่ ตัวนี้ก็ปวกครับปวกกิน ปวกกินก็เห็นหมดนะครับนี่ ผานตัวนี้มันได้การของเพิ่นอยู่ครับ หัวมันไม่ไปของอื่นนี่ครับ ขนาดปวกกินนะครับ นี่ โอ้ วิธีตั้งผานก็ ไม่เห็นยากครับ นี่ เก็บแลนเลยครับรุ่นนี้ เมื่อไรสนใจก็ สั่งเพิ่นได้ครับ ถ่ายให้เบิ่งยาวๆอย่างน้อยครับคลิปนี้ ไถ150แรง สร้างน้อย นี่ครับต่อมันก็ตั้งอยู่คือเก่าเลยครับ